สามเทื่อแล้วนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาเบิ่งไฮ่มันพ่อเสถียร
แตกต่างกันเบิ่ง
นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อเทปเด้อครับเด้อ วันนี้พามาเบิ่งครับผม สวัสดีครับพ่อเสถียรครับ
ปลูก สวัสดีครับ มันมือเดียว ปลูกมือเดียวกันละ นี่เดี๋ยวความแตกต่างนะ อันนี้
นี่ความแตกต่าง
นี่ครับ นี่ของผมที่ผมแซ่ท่อนของ เอาของอาจารย์แซ่ครับ แซ่ท่อนพันธุ์แล้วก็ปลูก
โอ้
อันนี้ของเพิ่นครับ ที่ให้เพิ่นเซา
อันนี้ให้เพิ่นเซา
นี่ครับ ความแตกต่างระหว่างสองแปลงนี้
โอ้ ระหว่างสองแปลง
การความงอกของมันน่ะ มันก็เกือบ 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับผม
นี่ก็มีหมามาเล่นแน่อย่างแน่ก็ซุ้มที่มันนั่นน่ะ ล้มแน่ เกิด แต่ว่าโรคใบหงิกเนี่ยมันแก้บ่ตก แต่ว่านี่ยังไคแน่น่ะ
โรคใบหงิกนี่มัน
ครับ
มันเกิดมาโดนแล้วบ่
มันเกิดมา 2-3 ปีนะครับ
โอ้ โอ้ โอ้
แต่ก่อนบ่มี
แต่ก่อนบ่มี เจอทุกคนบ่ครับ
ครับ เบิด เป็นเบิด
โอ้โห ครับ วันนี้ได้มีโอกาสมา
ที่เพิ่นเซา
ถ่ายทำ
ที่ให้เพิ่นเซาน่ะ ปีหน้าผมจะ
ไฮ่พ่อเสถียร อำเภอบ้านข่าว หมดกุดยาง นี่ให้เพิ่นเซาวันเท่านี้
แปลงที่เข้ามาผมก็เซานี่สิเลย
โอ้โห จังว่าอันแถวนี้บ่มีสัญญาณโทรศัพท์แม่นบ่พ่อ
นี่ที่มีอยู่ ไปลง นี่คือมันจากแปลงนั้นครับ
ครับ นี่ขนาดหินแฮ แบบอยู่โคกผมตัวนี้
ของน้ำของเขียวมันก็ยังได้
อ๋อ
แต่มันแตกเวอร์ครับ เพราะว่ามัน
แต่เขาเอิ้นพันธุ์หยังเกาะ
อันนี้ก้านแดงครับ
ก้านแดง
ครับ มันก็มีหงิกอยู่ส่วนหน่อยก้านแดงนะ แต่ว่าคัน 8 9 นั่นหงิกเกือบทุกต้น
หงิกเกือบทุกต้น
ครับ
พันธุ์ใบหงิกมันเกิดจากหยังไงเนาะ
มันเป็นจังไดก็บ่รู้
เนาะ เดี๋ยวจะต้องสืบค้นแล้วครับ เพิ่งเป็นได้ 3 ปีแม่นบ่ครับ
ครับ ประมาณ 3 ปีเนี่ย
โอ้ เป็นโรคใบหงิก
อันนี้เราก็ต้องนี่ อันนี้ก็เป็นมันน้อยผมเอง
อ๋อ นี่เป็นมันน้อย
หลักที่ตัดนี่
เออ
นี่ของเขา
ครับ
นี่มันน้อยครับ คือผมเฮ็ดผู้เดียวแล้วผมก็เฮ็ดเล่นวักไว้แค่ นี่ครับมัน อัตราการเกิดของมันนี่ผมว่า เกือบทุกต้นครับ
เกือบทุกต้น
ครับ เว้นแต่ต้นไหนที่บ่สมบูรณ์แน่แน่ มันที่บ่นั่นแน่นี่ครับ
นี่ของเพิ่นเซาบ่เนี่ย
อันนั้นของเพิ่นเซาน่ะ จากหลักนั่นน่ะไป
อ๋อ เพิ่นเซาจากหั้นลงมา
ที่ผมแบ่งให้เพิ่นแล้วนี่ผมก็ปลูกได้
นี่ปลูกของเจ้าของ
ครับ
อ๋อ ครับ
ยาวไปเนี่ย อันนั้นของเพิ่นน่ะ อันนั้น ผมแนะนำให้เพิ่นแซ่ท่อนพันธุ์ เอาอันนี้ละ เอา UNCHUN แซ่
ครับ ครับ
เพิ่นบ่เชื่อนะครับเนี่ย เบิ่งความแตกต่างให้
เบิ่งความแตกต่าง อ๋อ มันก็สิดรอปลงหน่อยเนาะ
ครับ
มันผิดกันคน
คนละทีบเลย
คนละทีบเลย
ครับ นี่ครับเบิ่ง
แต่ว่าเราจะต้องศึกษาเนาะ ใบหงิกเนาะ
ครับ นี่ล่ะ คันหายาตัวนี้ได้อาจารย์ เนี่ย อาจารย์เบิ่งมันผิดกันเป็น 2 เดือน 3 เดือนน่ะ
นี่จักเดือนครับ
อันนี้ประมาณ 2 เดือน 3 เดือนน่ะ
ก่อนปลูกเจ้าเฮ็ดจั่งใดก็
ผมก็ที่แซ่ท่อนมันครับ
ด้วย
ด้วย UNCHUN นี่แหละครับ
UNCHUN ฝาเขียว โอ้
ฝาเขียว เบิ่งนะครับ มันเกิดเกือบทุกต้นครับ คันที่ฟ้าให้นับต้นน่ะ
โอ้โห
แต่ว่ามันมีหมาเข้ามาข่วนแน่อย่างแน่ มันก็ตายสามสี่ตัวเนี่ย ผมไม่เฮ็ดให้
ครับ
เนี่ยของเพิ่นน่ะ
ปกติจักเดือน
กู้อะ
กู้
ตั้งแต่ 8 เดือนขึ้นไป 7 เดือนก็มีแล้วแต่คน
อ๋อ
ปกติต้องครบปีพุ้นละ
ครับ
ที่สมบูรณ์ที่สุด อันนี้มัน 2-3 เดือน
นี่มัน 2-3 เดือน
แต่ครับ นี่ โอ้ คือฉีด UNCHUN ไปประมาณสี่เทื่อ
ฉีด UNCHUN สี่เทื่อ
ผมบ่มีปุ๋ยรองพื้นอย่างเม็ดเดียวครับ ผมเฮ็ดไฮ่มันน่ะ
ป๊าดที่โต
ผมใส่ตั้งแต่ฮอร์โมนนี่แซ่ เพื่อให้มันเกิด
ครับ
แล้วเอามาบำรุงเอาตอนที่มันเกิดแล้วครับ คือค่าต้นทุนค่าปุ๋ยน่ะมันจบแล้ว
มันจบแล้ว
ครับ
ใส่ UNCHUN ขวดเดียวเลย โอ้โห
แซ่ท่อนพันธุ์แล้วพอน้ำแซ่ผมก็เอาไว้ฉีดนี่ครับ กรอกใส่แกลลอนไว้ พอมันงอกขึ้นได้ใบสองใบก็เริ่มฉีดเลย
ขยันแน่จักหน่อย
ขยันแน่ครับ นั่นคือหลักการ แล้วตอนกู้เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
ครับ
กู้ผมก็เฮ็ดของผมเอง
พอเฮ็ดมันจักเดือนเนี่ย
นะครับ
มันเจ้าจักเดือน
เนี่ย
มันจังสิกู้
โอ้ ก็พุ้นละปีใหม่ประมาณเดือน 4 เดือน 5
โอ้ เดือน 4 เดือน 5
อันนี้ก็ที่เดือน 7 เดือน 8 ซุ้มเนี่ย นี่ครับ มัน 3 เดือน
ที่มันแตกขึ้นน่ะมันคือหยัง หัวมันบ่
หัวมันนะครับ
โอ้โห
นี่แหละครับ มันคือ
เฮาบ่สามารถสิไปโกยได้เพราะว่ามันแล้งอยู่
มันก็เดี๋ยวนี้ประมาณ ส่ำโปรตีนโปรมือแล้วครับ
เออ เออ เพราะว่า
พุ่นกัน ที่โกยได้ก็ซุ้มใหญ่พุ่นกับซุ้มใหญ่พุ่น
เฮาจังสิเบิ่งหัวมันเนาะ
ครับ แต่ว่าคันถืกฝนอีกเทื่อนึงนี่
เออ ผมคิดว่าฝนคือสิมาอีกอยู่เด้
แม่นบ่ คันฝนมาของผมถืกเลขเลยของผมอะ
อ๋อ
ครับ จัด แล้วของผมบ่มีเหี่ยวมีนั่นเห็น
แต่ว่ามันเข้าธันวาแล้วมันหนักใจอยู่ เรื่องฝน
แม่นบ่ โอ้ย อยากให้ตกอาจารย์ คันตกแล้วผมถืกเลขเลย
อันตกคือพรมน้ำเลยตอนนี้
โอ้โห
ครับ
ไปเบิ่งอยู่ห้วยผมคักกว่านี้อีก อยู่ห้วย 10 ไร่ กับอ้อย 4 ไร่
อ้อยอีก 4 ไร่
ครับ ผมใส่อ้อย 4 ไร่ เฮ็ดผู้เดียวครับ นี่เฮ็ดผู้เดียวทั้งหมดเลย
โอ้โห เฮ็ดผู้เดียวครับท่านผู้ชมครับ
ยาแต่ยังผมตื่นเช้ามา ผมมายา ผมบ่มี
ขยัน จังว่าออกแต่เช้ามาเนาะ
คันบ่ไหวจังซี่ผมก็ใส่ยาแน่นิดหน่อย
ครับ
นี่เบิ่ง ของผมก็รถไถน้อย ผม
เออ รถไถน้อย
ร่องผมมัน ของเพิ่นได้สี่ร่อง ของผมก็ได้ห้าร่องนะครับ
ครับผม
คือความหนาแน่นของผมดีกว่า
เออ
แล้วผมก็ปลูกที่ แล้วผมกู้ผู้เดียว ผมก็คือ ผมใส่แมคโครงัด แต่ว่าปีนี้ผมก็ดัดแปลงเอาเฮ็ดบักผานกู้รถไถน้อย
ครับ
เฮ็ดเฉพาะส่วนตัวเจ้าของนะครับ
เฮ็ดเฉพาะส่วนตัว
2 บาทผมก็บ่ขาดทุนครับ เพราะว่าผมบ่มีปุ๋ยรองพื้น
เออ เออ
แล้วก็ปุ๋ยรองพื้นคือหยัง คือตอนมันที่กู้ผมก็ปล่อยให้หญ้ารกครับ พอหญ้ารกปุ๊บ พอผมกู้ผมก็เหยียบหญ้านะ หมกไว้ หมกไว้ปุ๊บผมก็แซ่ท่อนพันธุ์มาดีๆ ครับ คือการแซ่ท่อนพันธุ์นี่สำคัญที่สุดครับ
ครับ
มันจึงงอกถึงเกือบ 100 เปอร์เซ็นต์ครับ
เออ มันเป็นจังซั่นล่ะ
ครับ พองอกแล้วปุ๊บ เขาก็มาดูแลเอาบัดนี้
เออ
กับต้นมันน่ะ
ครับ
ฉีดดูๆ ครับ ได้อาทิตย์ละเทื่อจังเพิ่นกำหนดแข่งดีหลาย
อาทิตย์ละครั้ง
ครับ
หรือ 10 มื้อเทื่อหนึ่ง แล้วแต่ขยันเฮา
แล้วแต่ขยัน
พูดไกลๆ แม่นของเจ้าของของเจ้าบ่
อันนั้นคือให้เขาเช่าครับ 20
โอ้ ให้เขาเช่า ป๊าดที่โธ่ 20 ไร่
ครับ แปลงนั้นคือให้เขาเช่านะ
เฮ็ด
แปลงเดียวกันนี่แหละครับ แล้วแปลงนั้นเพิ่นบ่เฮ็ด ปีหน้าผมว่าสิเฮ็ดน่ะ
อันที่ขึ้น
พี่สาวขาย
หญ้าขึ้นนั่นนะ
ครับ หญ้าขึ้น
นี่คือไฮ่มันพ่อเสถียร
ผู้ใดได้
ครับ
แต่ว่าเพิ่นกำนันมาขึ้นเป็นสาธารณะ ผมมาอยู่บ้านนั่นน่ะ
โอ้ โซนพุ้น
ครับ พุ้นทางใต้เป็นนาเด้น่ะ
ทางใต้เป็นนามาเนี่ย
100 กว่าไร่ครับ แปลงน่ะ
โอ้โห
โอ้ เดี๋ยวนั้นก็ที่ว่างพุ้นล่ะ สุดใต้ผนังพุ้นล่ะ
ที่ว่างอีก
เสี่ยเขียวที่เอาด้วยเนี่ย แล้วผมมาสู้คดี 7 นี่ 10 ปีนี่ละ
ครับ
แต่ว่าผมเอกสารผมข้ามมันไปขั้นหนึ่งแล้ว ผมแยกได้
โอ้ ครับ
แต่มันก็ยังงงอยู่มาหาผมเลย
ภูเขาทั้งพุ้นน่ะ ที่เหลียวเห็นน่ะ มันเป็นธาตุหรือยัง
อันนั้นมันจับจ้องครับ
ฮะ
ฮะ จับจ้องทางไปหนองบัวแดง
จับจ้อง
ครับ เขาจ้องนะครับ
โอ้ เขาจ้องเนาะ
ครับ ภูลังกาน่ะ ไอ้อหย่างก็
ที่เขาว่ามันบ่ค่อยมีเขา แต่มันเนินๆ หน่อย
ครับ เนินน้อยๆ บ่
เออ ครับผม
นั่นดูหันก็ลงหนองอ้อแล้วน่ะ
โอ้ นี่คือ
ห้วยน้ำคำก็ขวมปากห้วยเดื่อ
ครับ อันนี้
ทางนี้ก็ที่ออกห้วยหาดครับ แปลงเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ ทางนี้ออกห้วยหาด
ครับ
ครับ เดี๋ยวไปต่อเทปอีกเทื่อหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ครับ